สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ วันนี้คุณหมอตู่จักรินก็ตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะมาผ่าตัดเคสตัดหน้าอกนะคะสำหรับเคสนี้เป็นเคสหุ่นพี่หมีนะคะ ที่มีไขมันบริเวณข้างลำตัวเกินค่อนข้างเยอะนะคะ และมีหน้าอกที่มีขนาดใหญ่ มารอชมกันนะคะว่าแผลหลังผ่าตัดจะสวยเป๊ะปังแค่ไหน สิ่งสำคัญที่คนไข้เลือกที่จะผ่าตัดกับคุณหมอตู่จักรินคือ หนึ่ง แผลผ่าตัดของคุณหมอตู่จักรินไม่ว่าจะเป็นแผลเล็กผ่านปานนม หรือแผลกรีดยาว ก็ไร้ถุงระบายเลือด ไร้ Penrose drain นะคะ ไม่ต้องนอนพักฟื้น ไม่ต้องนอนติดเตียง หลังผ่าตัดก็สามารถเดินกลับบ้านและช่วยเหลือตัวเองได้ สามารถกลับไปทำงานออฟฟิศได้ตามปกติเลยทีเดียว ข้อที่สอง ผ่าตัดในห้องผ่าตัดมาตรฐาน เจ ซี ไอ และได้รับการรองรับจากกระทรวงสาธารณสุข ปลอดภัยทุกขั้นทุกตอน ดมยาด้วยตัววิสัญญีแพทย์ตัวจริงเสียงจริงแบบหนึ่งต่อหนึ่ง ไม่มีตื่นไม่มีสะดุ้งระหว่างการผ่าตัดด้วยนะ ข้อที่สาม มีทีมงานคอยดูแล คอยให้คำแนะนำตลอดเวลา หากคนไข้มีปัญหา และหลังการผ่าตัดทุกครั้งทุกเคสตลอดเวลาจนครบจบหลักสูตร คุณหมอตู่จักริน ศัลยแพทย์ตกแต่งจะดูแลด้วยตัวเองทั้งหมด ทุกครั้งทุกเคส สบายใจหาย